Energy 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 พี่ขอเติม Energy ด้วยโคฟี่หน่อยจะหนู โลตัสสาขาบ้านสวน สวัสดีค่ะ เรียนท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านค่ะ วันนี้โลตัสสาขาบ้านสวนขอนำเสนอโคฟี่โอเลี้ยงรสต้นตำรับรสชาติดั้งเดิม หอมเข้มจากวัตถุดิบธรรมชาติ ดื่มง่าย เพียงแค่เติมใส่น้ำแข็ง ก็สามารถทานได้เลย มีติดตู้เย็นกันไว้ทุกบ้าน ติดบ้านติดร้านอาหาร ไม่ต้องเสียเวลาชง พิเศษมีโปรดีที่โลตัส ปกติซื้อ หนึ่ง ขวด ราคา ห้าสิบสี่ บาท พิเศษ วันนี้ซื้อ สอง ขวด เหลือเพียง ห้าสิบสี่ บาท และพิเศษอีก หนึ่ง item ชาดำเย็น ปกติซื้อ สอง ขวด หนึ่งร้อยแปด บาท พิเศษ วันนี้ซื้อ สอง ขวด ลดเหลือเพียง เก้าสิบ บาท โปรโมชั่นเริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้สำหรับท่านผู้มีอุปการะคุณใดที่สนใจ สามารถหาซื้อได้เลยที่โลตัสทุกสาขาทั่วประเทศไทยค่ะ รู้สึกดีดีทุกวันที่โลตัสขอบคุณค่ะ